สบายดีพ่อแม่พี่นงสุขุสุคนมือนีมินตาจะมาทักทายตอนบ่ายนะมือนีก็มาสวนคือเกามาสวนคือเกามือนีมาสวนเพราะว่ามาสวนนี่ก็มาคือมาลินเนาะเพราะว่าอ่ามินเอ๋บเบลเอ่อ,อ,งอ,อตงโมแตงโมจะไปไทย วันที่จะไปไทยวันที่หนึ่งบอกเมื่อนี้วันที่สามสิบแมนวันที่หนึ่งมินตาจะเออผแม่ขอโทษขอวันที่หนึ่งแต่งโม่กลับไปเมืองไทยส่วนมินตากันยังบม่ได้ไปเธอพอวันมินตายังรอเอกสารยังบ่แล้วเธอเนาะ มือนี่ก็คือเป้าหมายคือมาสวนก็คือมาอมามัดแขนเดินขวัญมัดแขนให้นอ้องเพราะว่าน้องไปกนเพราะว่นวิ่นต่างยังบ่ได้ไปเทเด้อพี่น้องอากาศก็เย็นเย็นลมพัดแห้งแหง้งลมพัดวีวีว,วีอันนี้ก็คือทั้งหลังทั้งหลังเืินขรัวทั้งหลังมีสวนมูนา ส่วนมิ้นต่างกันอยากไปอยู่แล้วแต่ว่ามันรอเอกสารยังบ่แล้วเทือเพราะว่ารอเบิงอีกดึงอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะว่ามันจะได้บ่เพราะว่ามือว่านี่เอาอันเอกสารไว้นั่นให้ไปยื่นให้เขาแล้วเพราะว่าห้องการผาแนกเขายังบ่ได้เซ็นเทือถ้ารอเขาเซ็นแล้วมันกะคงแล้วละได้ไปแล้วเนาะ,นะตะกุ หมูน้อยสองตัวกับมารีอยู่นี่เพราะว่ามันแดดฮอนแดดฮอนหมูน้อยกับมาลีใช่นี่อันนี้ก็คือใบใบสาใบสาเนี่ยเขาเอามาแก,งใ,ก,แกงใส่ไกแ่แกงใส่ไก่มันแซ่บแซบส่วนหลายกับเม้นคือ,อคนเกิดลูกใหม่ๆเนาะเขาจะต้มแกงใส่ไก่ มันเป็นใบซา,าเป็นเครือเครือมันเป็นเครือกันสิเอ,อเดี๋ยวลนอันนี้ก็คือนางเอก <laughs> นางเอกว่าสัน้นเมื่อเร้าเข่าเข้าไปธนาคารเนาะมีเอ่อเอฟซีถามว่าอันนี้แม่นนางเอกยูซ่องสายยานันบ่อว่าสัน้น อันนี้ก็ตอบว่าแมนน้องซื้อว่าแต่งโมแม่บ่อ่าแมนมาเด้อพี่น้องเบื้องอ่าขี่ขโมยขี่ขโมยมาลักมังม่วงหน้าตางามงามเกเป็นขี่ขโมยมาเคยลักจ้าสิเห็นปะนี่เอยลักเห็น ต้นมังม่วงเป็นมางก,กับโบ,บ,บหลายจักหน่อยขี่ขโมยกับมาลักแล้วนะมักม่วงอันนี้ค่ะคือห้วยห่วยมันติดกับห่วยอันนี้ก็ดินส่วนของเห้านี่ล่ละเพราะว่าจะปลูกข้าวโพดจะปลูกข้าวโพดอันนี้อันนี้ก็คือเป็นห้วย แตกี้ห้วยใหญ่กว่านี่แต่ตอนนี่มันห้วยคือว่าน้อยว่ะโดนแล้วมิตาบ่าได้มาเบิ่งห้วยเพราะามึงเมื่อนี้มิตาจะพามาเบิ่งห้วยมีน้ำน้อยน่อยแตกี้น้ำาหลายกว่านี่ได้พี่น้องบ,บรรยากาศภูเขาอีอย่างนะตอนนี่เขาจุดให้จุดสวงโอ้ดโถ เบิ่งบบเห็นเขาเลยมีแต่เป็นแบบหมอกหมอกอย่างเงยเป็นแบบหมอกภูเขาเบิ่งกับโบเห็นเลยอันนี้แต่แต่กอนเทากับขุดเห็ดสะหน่ำแหละเห็ดหนองปลาเลี้ยงปลาทีนี้เฮาบบได้เลี้ยงกันเลยเอาเขามาปลูกเนาะเพราะว่า้าจกมามันกับมันบบมีนนํำมันบบมีนนํำหลายมันแห้งเทาก็เลยเอาเขามาปลูกซะ ปลูกเขากินให้มินตาซื้ออันต้นมะลันใหญ่มาปลูกซื้อมาต้นละหาสิบบาทมีมะงออันนี้ก็ต้นมะงอต้นมะงอมีมะงองาะลันใหญ่อันนี้ก็ต้นมงะนมง,ะมมงะมยยอนนต,งะต้นละหาสิบบาทอ่ามันก็ประมาณนี้แหละอ่าการใช้ชีวิตแบบบ้านนอก มันบ้านมันก็มีเสียงไก่อย่างเนี้ยกุ๊กกุ๊กกุ๊กเสียงไก่แล้วก็เสียงหมูเสียงนกอย่างห้องเนะาะการใช้ชีวิตประจําวันมินตตามายามด่ายมินตาก็มานั่งแต่กองมักก้องต้นมะม,ม่วงซุ้มอเลยเพราะว่าอากาศมันเย็นน้อ่น้องเพราะว่าถ้าอยู่บ้านนะอากาศฮ้อนหอนอยู่แต่ละมื้อนะ ห้อนหลายอยู่บได้งดมิดอากาศห้อนมีแต่ไก่น้อยมีไก่ใหญ่ไก่กำลังใหญ่ซำกำปั่นจ้างใดกันเมื่อนี่มาทักทายพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนเนาะพาอว่ามิ้นตากับว่าวโบเกงบันไดเนะาะโบงูซิว่าเรื่องอย่างเนะเาะพอดีสองมือแล้วโบวได้ถ่ายคลิปด,ดงซอง มื่อนี่กับม,มาคุยกันเล่นเนาะนั่งกองมังม่วงกองมังม่วงกองมังม่วงคือเก่าเนาะแต่จังใดกับฝากกดติดตามช่องให้นิ้ตาเด้อพ่อแม่ที่นองทุกทุกคนเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิ้ตาแดกะบจังสี่แหละการใช้ชีวิตประจำวันเนาะเอากระมีแต่อยู่ให้อยู่สวนเนาะ วนหลายก็มีแต่แม่กับพ่ออยู่สองคนอยู่ส่วนถ้าหอดย่ามเฮ็ดให้เฮ็ดส่วนแล้วกัมันก็มีนองซ้ายแล้วก็น้องไั่มาเฮ็ดส่วนขเขาเฮ็ดให้เฮ็ดส่วนบบได้ไปย่างเบิงเบิงลูกเบิงเต่เาอยู่เฮือนเฮ็ดให้เฮ็ดส่วนเนาะถ้าเฮาสิออกไปนอกประเทศเฮ็ดงานเนาะตัง้งแต่บมีไผเบิงลูกไห้แน่ อีกอย่างหนึ่งก็ได้เห็ดบัตรเห็ดอันนั่นอันนี้มันหลายอย่างบางคนเ็คิดว่าโอ้ยบายาไปเราเห็ดเห็ดงานเห็ดเบียกยูบ้านเฮาก็ดีก็ได้ยูก็ดีกว่าเฮาไปยูปทิอื่นเฮาแบบว่าคนคนที่เฮาบ่าเคยบบมักไปบ่เคยไปเนาะเพราะว่าบางคนกบ็บโบมากัก ไปแบบว่าไปแล้วยูบ่เรื่องยังสินะแล้วเขากับเบอร์ยูบ่เป็นเนาะก็คือเขามาโดนๆมายา่มบ้านเนาะเพราะว่าเขาบ่ได้ยูโดนแล้วเพราะว่าเขาไปยูบองอื่นโดนแล้วที่นี่เขาก็ชินยูบอลบอลทินบอลเกาเขายูเนาะ้าเขายูเขาทางเขายูประจําเขาก็ยูได้ขนาดตอนนั้นพี่ตามหาก็มาเนาะอยูมือหนึ่งเนี่ยโดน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 ,ดนี่เลย ทุกคนที่อยู่เมืองไทยเนาะคิดหอดทุกคนเ้อเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าคิดหอดนิ้วตาดีเห็นรอยยิ้มนิ้วตาสัาอ่อสําหรับคลิปนี้ก็คงไม่สนิทก่อนเนาะ ่อไปว่าคลิปต่อไปว่ามินตาจะทายอย่างลงแน่ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวใส่ยนาฝากกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้เด้เด้อบ๊ายบายสบ,บายดี